ไข่เริ่มสุกแล้วก็ค่อยๆปิดแก๊สนะครับ แต่ว่าก็ยังคนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำอาหารครับ วันนี้มีเมนูอาหารคือการคั่วไข่ครับ ส่วนผสมก็มีไข่ครับ ไข่5ฟอง ไข่เบอร์3ก็ได้ครับ เบอร์ไหนก็ได้ครับ5ฟอง แล้วก็มีเครื่องชูรสครับ เครื่องชูรส แล้วก็มีผงปรุงรสครับตัวนี้เป็นผงปรุงรสประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็มีกระเทียมครับ5กลีบครับ แล้วมีต้นหอม ต้นหอมกะพอประมาณครับ ถ้าชอบอร่อยก็ใส่เยอะๆหน่อย อันนี้ก็พอดีครับ หั่นได้ครับ หั่นหอม หั่นเป็นชิ้นพอดีครับ ประมาณสักนิ้วหนึ่งก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็กระเทียมครับ เอากระเทียมมาหั่น หรือจะโขลกก็ได้ครับถ้าแล้วแต่ครับ แล้วแต่ ถ้าชอบโขลกก็ได้ครับ มันจะละเอียดดี แต่ผมชอบหั่นครับ ก็จะได้เป็นชิ้นๆ เวลาเคี้ยวก็ไม่ได้รสชาติครับ หั่นไปเลยนะครับ หั่นละเอียด หั่นละเอียดหรือว่าหั่นหยาบก็ได้ครับ บุบด้วยก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับนี่ เสร็จขั้นตอนการหั่นแล้ว ต่อไปก็เอาไข่มาตอกครับ ตอกไข่ทั้ง5ฟองเลยนะครับ ตอกลงไปเลยนะครับ5ฟอง ไข่ใช้เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ก็ได้ครับ หาซื้อง่ายตามท้องตลาดมีเยอะแยะ หาซื้อไป เป็นเมนูอาหารง่ายๆครับ ถ้าเป็นการคั่วไข่แบบไม่ต้องใช้น้ำมันครับ ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยครับ ลดความอ้วนไปในตัว ใส่น้ำปลาไปเลยนะครับ ใส่น้ำปลา ใส่เครื่องชูรสครับ เครื่องปรุงรส ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนผสมนี่กะเอาเลยนะครับ พอประมาณครับ ไม่ตายตัวครับส่วนผสม ใส่น้อยใส่เยอะได้หมดครับ ต่อไปก็คนครับ คน คนไม่ต้องให้ละเอียดก็ได้ครับ คนแบบพอดี พอให้ไข่แตก ให้ส่วนผสมเข้ากันครับ แล้วนั้นก็ใส่หอมครับ กระเทียมหัวหอมใส่ไปเลยครับ ต้นหอม กระเทียมต้นหอมใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้วก็คนต่อ ให้พอให้เข้ากันครับ ไข่กับต้นหอมกระเทียมเข้ากัน ผสมเข้ากันนิดนึง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อผสมครับ ต่อไปก็ ตั้งเตาครับ จุดเตา เตานี้จุดเริ่มไม่ต้องร้อนแล้วครับ ต่อไปก็เทเลยครับ ไข่ ก็ต้องใช้น้ำมันครับ เมนูยอดฮิตครับ กินประจำครับเมนูนี้อร่อย มันจะอร่อยกว่าคั่วไข่กับต้มไข่ ต้มไข่อันนี้จะอร่อยกว่าครับ ถ้าได้ปรุง ถ้าทอดไข่แบบใส่น้ำมัน มันจะเลี่ยนครับ ส่วนมากจะเลี่ยน ทอดแบบนี้ อันนี้จะอร่อยครับ ไม่ต้องใช้น้ำมัน คนไปเรื่อยนะครับ คนไปเรื่อยๆ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ ก้น ถ้าก้นจะไหม้ ถ้าคนช้าครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆหน่อย คนทีละนิด คนไปเรื่อยๆ คนก้น คนตรงกลางครับ เริ่มสุกแล้วนะครับ ไข่เริ่มสุกแล้ว จากนั้นก็ปิดแก๊สครับ ปิดแก๊สเลยนะครับ ปิดแก๊สแล้วก็คนต่อไปเลยครับ คนต่อไปอีก จนกว่ามันจะหายร้อนครับ ไข่กระทะจะหายร้อน หายร้อนครับ ก็ตักออกครับ เสร็จแล้วนะครับ ทอดคั่วไข่ไม่ต้องใช้น้ำมัน แบบง่ายๆครับ ตอนทานทำทานแบบง่ายๆที่บ้านครับ ขึ้นเขาลงห้วย ไม่มีกันน้ำมันทอดก็ใช้สูตรนี้แหละครับ ขึ้นป่าเข้าป่า เข้าดงเข้าดอย เดินทางไกลก็ไม่ต้องใช้น้ำมันครับ คั่วแบบนี้นะครับ มีกระทะใบเดียว ไข่ 4-5 ฟอง ก็ทำกับข้าวได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟ ถ้าชอบก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากด้วยนะครับ คั่วไข่ไม่ต้องใช้น้ำมัน สูตรง่ายๆครับทำง่ายๆ อร่อยด้วยนะครับ แถมอร่อยด้วย อร่อยกว่าทอดไข่ ไข่ทอด ไข่เจียว อร่อยกว่า ตัวนี้จะอร่อยกว่าครับ สูตรเข้มข้น